ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ เอ็น พี Channel นะคะ สำหรับวันนี้ เอ็น พี Channel ก็จะมาใน ในเกมของ มายา Mayan game นะคะ ในค่ายของ สล็อต xo นี่เองนะคะ โอเค ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อือหือ ไป เอาเป็ดเล่นๆไปก่อน อ่ะ เริ่มแรก ช้าๆไป วันนี้ทุนเรามีน้อย ไปกันนะคะ อืม โอเคนะคะ มันมีแบบ เกมนี้มันมีแบบ การหมุนแบบแล้วก็คูณให้ด้วยนะคะ เกมมันก็จะเป็นแนวแบบ หินเพชรปะ ใช่ปะ เออ ประมาณนั้นอะ อืม เกมนี้ใช้ได้นะคะทุกคน หมุนไปหมุนไปก็แตกอยู่เรื่อยๆเนาะ ไปค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะก็ อืม ไม่มีอะไรมาก การเข้า scatter คงจะเป็นรูปไอ ตัวมายานั่นน่ะ สามตัวเนาะ เข้าพร้อมกันก็คงจะได้ scatter เนาะ แต่ก็คงจะยากอยู่เพราะมีแค่สามแถวเอง อืม แต่ก็แตกอยู่นะคะทุกคนตอนนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับเกมนี้ ไป จะเกลือไหมคะวันนี้ทุกคน ทุนเราก็น้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็มาเล่นให้ดูก็เหมือนกันแบบเออ แนะนำดูว่าเออเกมนี้มันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะทุกคนมันเล่นให้ดูเฉยๆนะคะ โอ้ เข้าอยู่แต่ได้คูณหนึ่งเนาะไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไร อ่ะมาไหม มันจะมาไหม อืม อืม อุ๊ย อะไรนี่ ไม่นะคะทุกคน กินแห้วนะคะ กินแห้ว <laughs> ไม่ซีเรียสนะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไร เฮ้ย สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องน้องใหม่ เอ็น พี Channel นี่เองนะคะ วันหลังถ้ามีคลิปอะไรแบบเด็ดๆก็จะมาแบบลงให้ทุกคนดูเนาะ ก็คืออ่ะสมมติว่าเป็นคลิปเปิดตัวช่องละกัน เพราะว่าก็เพิ่งอัดครั้งแรกเหมือนกันนะ ในการเล่นแบบเนี้ย ก็จะลองดูเหมือนกันว่า เอ้ย มันจะได้กำไรหรือเปล่า มันจะได้หรือเปล่าหรือยังไง ก็มาหมุนเล่นๆดู เออ แต่เกมมันก็น่ารักดีนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเขาฮิตเล่นกัน อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนอะไรนี่ เมกะนะคะ เมกะเข้าได้เท่าไหร่ อุ๊ย คูณสิบหรือเปล่านี่ เมกะคูณสิบเหรอ โอ้ มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน อืม ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะ ก็เออ ลองอัดเล่นๆดูเนาะ ว่า แบบเกมไหนมันน่าเล่นก็เลยลองแนะนำดู อย่างเงี้ย เฮ้ย อุ้ย ทุกคน เสียใจจัง มันคูณแค่หนึ่งใช่ไหมนี่ มันไม่ใช่ตัวโรมันใช่ไหม มันคูณแค่หนึ่งจริงๆใช่ไหมนี่ โอ้ย ว้าย ทุกคน คูณสิบนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็คือเรา ทุนเราน้อย เราก็เลยปรับเบ็ดน้อยเนาะ มันก็เลยไม่เป็นไรอ่ะ ก็คือเล่น เล่นเอาสนุกอะนะ ได้มาก็ซูเปอร์อยู่ โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆ ดูดิ ก็เล่นจน จน จนมันจะหมดเนี่ย จนเงินจะหมดอ่ะ มันมีอยู่สองร้อยหกสิบป่ะ เมื่อกี้ ตอนเข้ามาแรกๆ ไม่ได้ดู ประมาณนั้นนะ ทุนน้อย สาย สายทุนน้อยนะคะ เพราะว่าลองเล่นดูอะ เป็นคลิปแรก คลิปประเดิม ดูสิ ดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่า มันจะเป็นยังไง ก็คิดอยู่ เอ๊ะ ทำไมถึงเลือกเกมนี้กันวะ คือส่วนมากเขาจะเล่นเกม ที่เห็นกันนะ สล็อตโลมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เอ๊ะ แต่อันนี้เรา เราไม่เลือก เรา เรามาเลือกเกมอันนี้ เราคิดว่า เออ มัน มันไม่รู้สิ อยู่ๆก็อยากจะคลิกดู เพราะมันเป็นรูป รูปหัว อ่ะ ได้ซูเปอร์อีกละ ได้มาเท่าไหร่นี่ แต่เบ็ดเราน้อย เราคงได้ไม่เยอะหรอก สี่สิบบาทนะ ไม่เป็นไร ชิวๆกันไป เนาะ อืม หมุน หมุนจนมือหงิกอะ วันนี้ อ่ะ อ่ะ ไหน เอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อ ปั่นต่อแล้ว โอเค อืมเฮ้ย มัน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 ก็น่าลุ้นอยู่นะทุกคน ก็ลุ้นอยู่เรื่อยๆนะ แบบเอ้ย มันจะเข้าหรือเปล่าวะ มันจะเข้าหรือเปล่าวะ แอบมีแบบ เอ้ย คนเราอะเนาะ เล่นมันก็ต้องมีแบบ เราก็ต้องแบบลุ้นนะ อยากลุ้นนะ อยากแบบ เออ เล่นก็อยากได้นิด นิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดี คือแบบ เออ ก็คนมันเล่นอย่างเงี้ย อืม เนาะ ก็เข้าใจ เอา เอาเลยครับท่าน อุ๊ย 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 อืม ลุ้นทีไรแม่งไม่เคยจะมาเกลือ แล้ว เฮ้ย ขี้เกียจกดละ อ่ะ ไปเลย แต่ก็ไม่รู้นะ กดปล่อยให้มันเล่นเองไปเลย ดูดิมันจะมาหรือเปล่า อืม เกลือค่ะ กินแห้วกันไปค่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ได้เหรอ อุ๊ย ได้อยู่ ยังมาอยู่ <laughs> หนึ่งบาท หนึ่งจุดหก โอ้ย ใช่เหรอนี่ มันใช่เหรอนี่ เฮ้ย อุ๊ย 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 ได้สอง อุ๊ย แต่คูณน้อยอ่ะ ทุกคนเสียดายอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เหมือนที่พูดไปอะ ชิวๆอะ ลองมาเล่นดูเล่นให้มันรู้ว่า เอ้ย เกมนี้มันเป็นยังไง ปั่นไป อุ้ย ได้ไหมนี่ ยังไง เพิ่มเบ็ดดีไหมทุกคน ฮะ คือทุนเรามันไม่มีไง แล้วก็ปรับเบ็ดทีละนิดทีละนิดเนาะ ใจเย็นๆไป เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อืม มาแล้ว มา พอ ยอดถึงสักห้าร้อยจะแจ้งถอนละอะ มานี่มันจะเข้าหรือเปล่า เฮ้ย อะไรนี่ เอา แห้วค่ะทุกคน เฮ้ย อะไรกันนี่ เฮ้ย ลุ้นอย่างเงี้ยไม่เคยจะเข้าเลยทุกคน มันอะไรกันเนี่ย หืม เฮ้ย ยอดเงินของคุณใกล้จะหมด กรุณาเติมเงินด้วยนะคะ <laughs> ใช่ไหม เอาไงดีอะ หมุนไปอะ ก็หมดก็หมดไปแล้วกัน ชิวๆ อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยในช่องของ เอ็น พี Channel นะคะ ช่องน้องใหม่เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำเกมอะไรที่แบบเออน่าเล่นหรือว่ายังไงเงี้ย จะมาอัพให้ลง อัพลงให้ดูบ่อยๆอะว่าเออ มันน่าเล่นมันแตกดีมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เกมมันเป็นยังไง เอาเอาคูณสิบด้วยนะคะ ครั้งนี้ ก็มาดิ อืม เฮ้ย ได้มาเท่าไหร่ สามสิบบาทนะ เฮ้ย มาดิ มาดิ อืม ก็มาดิครับ เลย เอ้ย ลุ้น ลุ้น อ่ะ ลุ้น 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 อย่างเงี้ยไม่เคยจะเข้าอ่ะ ใช่ไหม เอาไหม อ่ะ เห็นไหม ว่าละ อืม สำหรับใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทิ้งอะไรนะ ทิ้งไลน์กับ Facebook เนาะ เพจไว้ให้ เผื่อใครสนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักไปได้เลย อยากเล่น อยากสมัคร อยากอะไรอย่างเงี้ย ก็กดไปได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ อุ้ย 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 จักดอกเถอะ อืม อุ้ย มันจะเข้าไหมเนี่ย ฮะ โอ้ย ขณะที่เราเล่นอยู่ ก็จะมีเสียงอะไรไม่รู้ดัง <laughs> เอ้ย อะไรทุกคน เกมนี้เราจะกินแห้วกันจริงๆเหรอ อืม ไม่นะ อืม เอา ได้นิดได้หน่อยอะวะ สองจุดสี่ เอ้ย อ่ะมันไม่มาแล้วแหละอ่ะคือมันไม่มาแล้วแหละ ใช่ปะ เออ จะไม่มาแล้วใช่ปะ อืม งอนละนี่ เออมันไม่มาจริงว่ะทุกคน อ้าว อืม โอเคมา มันยังมาให้อยู่ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังมาให้อยู่ <laughs> อืม เอา ทำไมคูณน้อยอย่างนี้อ่ะหืม ทำไมคูณน้อยอย่างนี้อ่ะ อุ้ย ได้มาเท่าไหร่เก้าบาทปะนี่ อืม อืม มาสิอุ้ย อุ้ยคูณห้าค่ะทุกคนรอบนี้ซูเปอร์มาแล้ว มันมาแล้วหกสิบบาท ได้มาเลยหกสิบบาท โอเคนะคะ อืม ทุนทุนทุนหายกำไรหด เอา สล็อตทุนน้อยเนาะสำหรับคนทุนน้อย ไม่เป็นไร เล่นชิวๆขำๆไป เอ้ยเอ้ย เฮ้ยทุกคน คูณสิบมาอีกแล้ว โอ้ยได้เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสิบแปดบาทนะทุกคนรอบนี้ได้มาเจ็ดสิบแปดบาท ว้าวว้าวว้าว อืม เฮ้ยไม่ใช่ไม่มา เอา คูณสิบห้าด้วยเท่าไหร่โอ้ยได้มาเจ็ดสิบสองบาทนะคะทางครั้งนี้ อืม คูณสิบห้านะคะใช่ไหมใช่แล้ว ว้าว มาไซมาไซ อืมมา ปรับเบ็ดขึ้นอีกหน่อย เป็นห้าเลย ปรับไปห้าเลย มาเลย มาก็มา ไม่มาก็หมด แค่นี้แหละ อืม ไหนดูดิ ไหนดูดิ มันจะได้เท่าไหร่กันเชียว ไหนดูซิ อืม เอ้ย เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย มาสิ มาแล้วดิ เริ่มมาแล้วดิ อย่างเงี้ย ตอนแรกๆนะคะก็อ่อยๆไปก่อนเนาะ เบ็ดเราไม่เยอะ หลังๆมาแม่งก็ใส่ไปเลย มันก็มาละ เริ่มมาแล้วครับ มันมาแล้ว ได้มาเท่าไหร่ ห้าสิบ ปะ เท่าไหร่ เป็นห้าสิบ ห้าสิบบาท อุ้ย เฮ้ย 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 โด ลุ้นที่ไรไม่เข้าเลย ไหม อ้าว อะไรเนี่ย เข้าแบบงงๆ ห้าสิบบาทอีกแล้วครับท่าน จัดไปครับท่าน โอ้ย โอ้ย ขอให้ถึงห้าร้อยเถอะ ถึงห้าร้อยก็จะอยู่ละ ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย ได้จริงวะ อุ้ย มันมาจริงวะทุกคน อืม ระหว่างที่อัดอยู่นะคะ ก็จะมีเสียงอะไรร้องๆไป อ้อนๆแอดๆตามไปนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศเย็นสบายฝนตก <laughs> เอ้ย อุ้ย ฟังเสียงแมลงร้องไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เอ้า อะไรนี่ เฮ้ย คน อี เสียใจ มาแล้วเปล่า ไม่ได้อะไรเลย อืม ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ตอนแรกมันเหมือนจะ อุ้ย คูณห้านะคะทุกคน ได้มาห้าสิบบาทอีกแล้ว เย้ อืมเพชรเขียวนี้ได้มาห้าสิบบาทนะคะ เร็ว เร็ว อืม ได้ไหมนี่ อะไรนี่ อืม เฮ้ย มันสต็อปของเราเหรอ กดสตาร์ทไป ได้ไหม อีไม่ได้อ่ะ มา อยากลองเห็นไอหัวเนี่ย ไอหัวมายาเนี่ย เข้าพร้อมกันสักสามหัวนะทุกคนเนาะ อยากรู้ว่ามันจะแตกให้เราเท่าไหร่ อืม คูณหนึ่งก็มาจ้า คูณสิบห้าได้มีจ้า อืม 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 ไม่มีอะไรเขาว่างเปล่า เอ้ย ไว้คูณหนึ่งอีกแล้ว คูณหนึ่งอีกแล้ว อะไรกันนี้ อืม อ่ะ ปั่นไป คิดว่าคืนนี้มันจะหมดไหมนี่ มันจะได้หรือมันจะเสียเนี่ย อืม คิดว่าคืนนี้มันจะ จะ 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 จะยังไงเนี่ย อืม อืม ได้ก็ได้สิ มาเลยสิทุกคน อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย สามสิบหกบาทแล้วทุกคน ยินดีกับรางวัลครั้งนี้ของเราด้วย ใช่ไหม เออ ใช่แล้ว โอเค จะหมดอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็สะท้อนแล้ว ช่างมันนะคะ เพราะว่าหมุนนานเกินไปแล้ว ขี้เกียจแล้วตอนนี้ อืม อืม อะไรอะมันหยุดเองอะทำไมมันหยุดอะ นานเกินเริ่มขี้เกียจแล้ว <laughs> เอา ไหนอะ เดี๋ยววันหลังใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูหรือยังไงก็ ติดชมกันใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เล่น ไม่ใช่แนะนำให้เล่น แนะนำให้ดูไว้ทุกคนคูณสองเองอะ นี่ได้มายี่สิบสี่บาทนะคะ โอ้ย อืม หมายถึงว่าคือใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูก็ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวจะ มาเล่นให้ดู แต่ถามว่าถนัดไหมไม่เลย ก็อยากจะลองเล่นให้ดู ถามว่า จะอธิบายดูเรื่องไหม ก็มารับชมคลิปกันดูนะคะ ว่ามันจะรู้เรื่องหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กับชาแนลใหม่ มือใหม่หัดลองนะคะ อุ้ย ครั้งนี้ได้มา ยี่สิบหก บาท ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นเลยค่ะ อืม เนาะ เฮ้ย คูณสิบห้านี่เสียดายจังเลยไม่มีอะไรเข้าเลย เวลาคูณหนึ่งนี่เข้าจัง อืม ว่าไงวัยรุ่น เอ้ย อะไรเอ่ย มันหยุด อ๋อ ถ้ามันหมุนไอ้นี่ได้เหรอ มันจะหยุดของเรา มันต้องได้เป็นแบบเป็นเพชรหรือเปล่า มันถึงจะแตก อืม ก็ไม่ได้สักทีอะเนาะ ก็เลยไม่รู้ ก็เล่นต่อไปเนาะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไร เอา คูณสาม เท่าไหร่ สี่สิบห้าบาท ใช่ไหม ใช่ ได้มาอีก สี่สิบห้าบาทนะคะทุกคน อืม อืม อุ้ย ว่าไงวัยรุ่น ว่าไง เอ้ย คูณสิบห้าทุกคน โอ้โห ได้ซุปเปอร์แนะคะ ได้มาร้อยห้าสิบบาท โอ้โห รวมยอดถึงห้าร้อยยังเนี่ย สามร้อยกว่าบวกร้อยห้าสิบ อุ๊ย ห้าร้อยกว่าบาทแล้ว โอเค ทุกคน ดวงมันกำลังมานะคะ มันมาตอนหลังๆแล้วนี่ เดี๋ยวมัน มันเริ่มแตกแล้วค่ะทุกคน อุ๊ย อะไรมา ขอคูณสิบห้าอีกสักรอบดิ เฮ้ย ทุกคน ได้จริงอะ เออ ได้คูณสิบห้าอีกรอบนึง เอาไงดี เออ ได้มาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบาท แต่เมื่อกี้ได้ตั้งร้อยห้าสิบเนี่ย อืม โอเคนะทุกคนเนาะ พอเนาะ เราถอนกันดีกว่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เอ็น พี Channel ด้วยนะคะ ฝากช่องน้องใหม่ให้หน่อยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ไปถอนเงินแล้ว พอแล้วไม่เล่นแล้ว นี่ไง อัตราการจ่ายมันเป็นยังไง โอ้ย ถ้าคือได้สีแดงคือเยอะสุดทุกคน อืม ก็นี่เข้า scatter ก็คือหัว อีมายาเนี่ย อืม นั่นแหละ ตามนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ